สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
กรุงกรุงกรุง
อ่า สิล้างแกงเห็ดพี่น้องสิล้างเห็ดสิขูดเห็ดก่อนพี่น้องขูดตีนเห็ดก่อนเนาะพี่น้อง
เก่ง
กะ
โตโตโต โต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 
เห็ดปวกพี่น้อง
เก็บเอาตัวนี้เก็บเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ให้ยิงใส่ในเวียนเด้อ
แม่น้องดำเพิ่นเอาให้ ให้ปั้นเช้าว่าซั่น เพิ่นถ่ายกินปั้นเช้านำพี่น้องเอ้ย
นี่การที่เรา
นั่ง สิลั่นเห็ดก่อนพี่น้องแล้วก็ สบายดีเด้อพี่น้องสิ สิขูดตีนเห็ดแล้วก็
อาดูนี้ได้
สิคั่วไก่ไว้มื้ออื่นพี่น้องเพราะว่า
กินน้ำก่อน
สิไปเอาคนงานมื้ออื่น ก็เลย ต้องบุกบืนแหน่ ส่วนท่านนักบ้านขึ้นมา ยกก้า ย่านมันบ่พอดำมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยกมื้อนี้ก็ได้สองร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง
อืม คนเนาะ
บ้านไปจับไก่
มีเครื่อง มีเครื่อง เด้อเด้อขึ้นมารถขึ้นมารถ ขึ้นขึ้น
มันก็อยากบานแหละพี่น้อง เอาอย่างนี้ เออ ดึงขึ้นแน่เสือน่ะ ดึงขึ้นแน่เสือจังหรอก
นี่มันเมาที่ตัวเอง เลยจับบอก เลยจับบ่ทันดอก เลยจับเข้าปากของพี่
นั่นเด็กดูมันพี่น้อง
มึงไปใช้เลย มีหลุดเหมือนทำงาน
ใส่ หืม โอ้ ใส่ เอามายังลูกเอามายัง พ่อจะเรียกไว้
ดีเจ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 
เอาไปเล่นกับอ้ายเด้อลูกเด้อ
ดีดีเจเจเจ เจเจ
กูบอกจะได้สิว่าให้มานั่งเลือกจะให้รักษามัน
ก็มันหลักษานะบ่ทันมันกระทับตาขีดกระคอยหนึ่งบัดสิไปหัวผู้อัดโหลด
อืม
ขนาดนะมันก็คอยเหตุก็คอย
อย่า
เอาลงไปแล้วเขาก็พากลับขึ้นมาแล้วเขามีเขามีน้ำเลยต้นระเบิดคิ้วไปช้างหมูโป๊ะอย่ากิน อีขี้กระตือกมึง ลูกสาวเดียวพอกระหักแม่กระหักมึงกระหักอีขี้กระตือก คำเอ้ยคำเอ้ยลูกจะกินข้าวสารไก่มันเป็นขี้กระตือก มาเฮ้ยมามามาเลือกซอยเดียว
เหลือยังสิ ล้างกองนมมัน
อืมละอะไรจ้ะ
อืมหาล่างหาเห็ดเลย
โอ้ย
เก็บไปแล้วกูเลย
เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
มันไปใส่แล้ว
สิบโมงนี่ไปกินข้าวแรงอยู่
อืม
อยากกินข้าวก็นั่น
หนึ่ง ล่อล่อล่อเฮ็ดหนึ่งก่อน ใจหายได้มากอกผู้ซับเลย อยากกินยังว่าข้าวสารนะโอ๊ย อีอันนี้จะเป็นแนวนี้อีบ่
ไปปฏิจัก
มันจะมาเป็นคนแนวนี้อีบ่กินข้าวตอกข้าวสารสำคัญ
กวาดลงให้ไก่
เออ
อย่า น่ะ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 
เลยตัว
มึงจะมาว่าเจ้าที่ที่ มันจะไปเห็ดกล่องเด้อ
กูเมื่อยได้อีกกี่เลยจะพามันเกิดมาอีกยัง
มันก็อยากเข้าหรอ
เอออยากกับมันชุกนี่แหละกับเขากับห้องเลย อย่าเก็บกาเก็บนะ
ขึ้นมาก่อนก็จะเป็นอย่างวะ
เห็นมาก่อนแล้วมันจะได้เก็บบอกกะนี่ มาเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวหัวมันนะ
ก็มาเจ้าเจ้าอยู่บ่
มันก็ฮุบผึกฮุบผึก
อืมมันไปได้ยายแล้วเอิ้นยายแล้วยาย
อย่า อย่า
ว่ามาอีกวะ
เบิ่งอะไปแม่ ไปนะแม่ผู้ไปนะแม่ผู้ อย่า ช่วยมาจมออกนอกในซ้ำหนึ่งไม่ไว้ไม่ไว้ ไม่ไว้ มาจิ๋วมาเจียวนะ ตบมือได้ตบมือได้ไปบายน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้อยเลียตีนเลียมือ เออเออ
เข่งเบิดขานี่ จำเสียนตื่น เฮ้ยข่าวบ่ให้เล่นน้ำซ้
มันจะม่วนมาเลย จำหลิ
ำบ่นอนใต้จะเถื่อแต่ว่า
อืม
ใจว่าบ่ไหวแล้วเด้อบ่หิวข้าวไปก่อนเด้อบ่
หาไปก็ซื่อๆเป็นเชิง มันตายกับแม่มันสิได้หายแล้ว มันบ่ซักมัน
โอ้
คำมาแล้วมันจะเข่าหองโลด
ร้อยเลย
ล้างตัวเยอะ
เกิดมากับของแอร์จะมากระทับตีนมึงดอกเออกูกะสิส้มน้ำหนาใช่กูกะ
อืมกระโตก
กูจะไปหยั่วเอาเด้อ
กูย่านตีนวืดอยู่
อืมกูกะกูกะจั่วส้มน้ำหนาอยู่ซื่อๆบ่เป็น
โอ้ กล้วยอยู่ตึกตึก น่ะไปเข็ดหัวแกะอีกแล้วฮะ
พวกคนดื้อเลยเอ้ย ยาลูกยา พี่ เบิ่ง
อืม
มันสิระเบิดเต้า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 จักแน่ โอ้ย กินข้าว
อืมข่าว
ไปขายที่ขาวข้าว
เนี่ย
มันเห็นเนี่ยก็เป็นตาหัวไปเบิดเอียนี่ ไปนั่งกินข้าวได้บาทนี่
มันบ่หามันกินนมบ่สองรอบ
กินนมนะ
อืม
เอายาวิตามินให้กินอีกแล้ว
นั่นนั่น
กินวิตามินได้แต่จะกินข้าวแซ่บ
เราพูดเรื่องข้าวแห้งเต็กแล้ว มันหายกระติบเข่า เปิดบนอ่ะ ไอ้เงี้ยที่เข่าอยู่ เขายังหนึ่งนี่ละเอา
มีนางนี่
เออ แล้วจะพูดลงมาให้ว่าหมูมียังอย่างนี้ ช่วยแล้วก็แรงมาใส่
อยากกิน
ป้อนแล้วบ่นี่
โอ้ยแล้วปั่นลงใหญ่
อืมโอ้ยอยาก
อยากกิน
มันแสบในปากมันมันอยาก มันอยากเขาเหรอ
ไห้แล่น รถติดลงมาผมมีติดลงมาผมมีป๊อบหวาน ตัวแล่นมาอีกคนห่อมายิบเดียว ป้อนเข้าหน้ามันนั่นแหละ
อย่าเห็ดของแม่ลูก
น้ำไปขี่รถจ้านะ รวยใส่รวยใส่ข้าวเดียว
จักไผเนี่ยอันอันอยากถามว่าไผบ่บีบน้ำไว้ในจอกแต่ละเถื่อนะ
มันก็สิมันฮะ
ถอกใส่ตัวเองไงได้เปียกก็ได้บาด
อุ้ยไฟแบบนี้นะ มันแม่ด้วยนะ
กินบ่เบิดแล้วมาน่ะนะ
บะ คนบ่ทันหอดบีบนะ
มาดูนะมันเปียกแล้วมันก็ไปยืนให้เอ็นแต่เข่งอยู่แล้วเฮ้ยของถอกจะเอิกตัวเอง โห
ม่วนแล้วติ
<laughs> จะเป็นมึงปวดเนาะกี่ อย่ามาบังกล้องเปียกกันเด้นี่ เปียกบ่ได้เขามาเทใส่เอิกเจ้าของ
อืม
เปียกเขาชงผู อีหยัง เออมาตีเห็นหยัง อีอันนี้บ่เห็นมือหนึ่งซองมือกระสับมือหนึ่งซองมือความดื้อนะ อย่า พื้นลื่นขนาดเนาะมึง ขาแม่เด้อแม่ป้าเสือมากอันไหนใหม่เด้อ กินข้าวพี่น้อง อย่าว่ากินข้าวแรงเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวเด้อเก้าโมงละ เก้าโมงสิบโมงกลางคืนแหละ
สิบโมงกว่า
สิบโมงกว่าแล้วพี่น้องหนึ่งเฮ็ดปวก ขัวเครื่องในไก่ หนึ่งเฮ็ดปวกนั่นแม่น้องดำเอาใหายพี่น้องเปิดไปหาได้ เข้ามายาย
เอากินกินเบิดอ่ะ
อ่าสบายดีพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
กินแล้วไปหานอน นอนแต่สามสี่ชั่วโมงกะลูก
อืมแนวมาแล้ว
เออ
บดูกเสียได้สินะ เรียกควงหนาอยู่
เขาจะทุกข์ทุกข์ร้อยหาย
อะไรอีกอะ
อยาก
จะมาจะมากินเบิดแต่น่ะคือบ่เห็นตา เอาถ้วยมาแบ่ง
มันก็ต้องแบ่งแล้วเนาะมันจังคือเออ
อือ โอ้ยเฮ็ดหยังเนี่ยน่ะ
จังว่า
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย บ่สุกก็แล้วมีแต่ข้าวเย็นเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
ว่ามันหายมันอยาก
อ่ะแม่ ไม่ยังอันนี้สบายเลย
จะมาเฮ็ดหยังแนวนี้บ่ โอ้ย ควรเป็นตุ
ถ้าว่าแล้วว่าจะต้องชั่วต้องอีกแน่นอน ไม่ชกอยู่บ่
น้อยก็สุกแต่ว่าหนึ่งแต่เฮิงเฮิง
หนึ่งจนสิบกับสิบชุกเนาะ
อืม
ดอกขาห้าอันนี้ ว่า เขามันคือบ่นะ บ่ จมเขาหนึ่งแต่ว่านนี่แท้
น้อยปวดกระจง
อีกี่คล้ายเมียนเลยเนาะ
อืม
ใครเมียนกับบ่เมียนนะ
กินไปแม่ตับปะนี่แม่
ชื่ออง
อืม
อืมอืมอืมคือขายขึ้น โอ้ย
มีสาย
อืม
เด้อกี่เอ้ยกี่ขาวเด้อ
เออเนี่ยอีนี่
อีเอ้ยกี่ขาวแม่เด้อ
มีแต่ผู้รับ
อืม
ผมเลิก กูไม่ง่ายง่วง บึ้นลงแล่เลยไหลแล้วเบือขั้น จอดห่าน
อืม อืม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 
ผมกลัวลอยอยู่
ไปเห็นขนมด้วย
ผมทน เรื่องผ่านไม่พอเลย เอาไว้ปลาเลยนะเอาไปไว้อย่าเลยไปใหม่เลย
ลืมใส่สมเนาะ หัว
อืม อาหารส้ม
ว่าขี่เต็มแผ่นเพิดอยู่
โอ้
เมื่อวะ
ทักคือว่าเห็นไหม
รถ
น้ำกี่ขาว
อืมหมาหิน
อืม
เผือบๆรถ
หัวหินคำบอกเก็บแห้งเต็ก
ไปบอกว่าเรื่องเรื่องด่าเขาแห้งหรอ
เห็นอยู่ภายเขายังเฮ็ด
ไม่เรื่องเลย
หาหกไฟ รวย
ขอคนแม่เนี่ยมียังไป
บ่ทำได้เป็นอย่างไร มันไปแต่หัวเว้นแต่หัวแรง
ไปต่อจ้ะ
ลองไปมันมันไป
เกซ้ายแน่
เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
หมูอีผมมักใส่เนาะนอนตาเนาะ
เราอิ่มมาก
อิ่มข้าวเปียกมากเหมือนห้องบ่ปากเถอะมึงเหรอ <laughs> นี่จอยอยากนอน
เป็นยังคือบ่ป่า
อืม ว่าเมื่อย
อืม
เมื่อเราเฮ็ดน้องงอกมันนอนจะทำ ไปนอนไปป่ะ
แต่อีกตน เรางอกงอก
มันมันอยากนอน
ไม่เมื่อยอยู่สองคน
ย่อมีผู้ประดิษฐ์น้ำมันพากันเลยหยอกกัน
มา
วันเด็กไอเต้บ่
มา
พบกันที่หน้าได้พี่น้องสวัสดี
ดูตอนเช้า